ให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้ เรา ทำดี ในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่นานประเทศไทยตั้งแต่สร้างไม่เคยวางพระเจ้า แผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดินคือหัวใจ ไทยไม่เคยเป็นทาส ให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้ เรา ทำดี
ผมก็ยังไม่ได้ครับแม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้แฟนเพลงก่อนครับให้แฟนเพลงก่อน ใครยังไม่ได้ครับใครยังไม่ได้ชูมือไว้ชูมือไว้ อย่าชุลมุนนะครับอย่าเดินเข้ามาแล้วมาแย่งไม่เอานะครับไม่เอานะฮะ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยครับเข้าแถวด้วยนะครับเข้าแถวด้วยนะฮะอ่า อย่ากูเข้ามานะครับมาเบียดนะครับบริเวณด้านหน้านะครับอ่า คนไทยเรามีทั้งระเบียบและมีทั้งวินัยนะครับ ยังไม่ได้ใช่ไหมครับอย่างสององค์นะโอ้โหตรงกระจุกนั้นเลยอ่าหลวงพี่ครับหลวงพี่จัดไปตรงนั้นสักสิบองค์เออตรงนั้น อ่า เออข้างในข้างในข้างในใครยังไม่ได้ชูมือไว้ชูมือไว้อ่า ข้างในนะฮะใครยังไม่ได้ ขออนุญาตหลวงพี่จัดให้ข้างในเขาก่อนแล้วกันนะครับข้างในอ่าฝากฝากโยมโยมผู้ชายมารับให้หน่อยฮะด้านใน อ่า โยมผู้ชายรับฝากรับไปหน่อยไปแจกด้านในให้หน่อยนะอ่า ด้านใน
ไม่ได้มาเพื่อกำจัดวัดรอยเท้า ไม่ได้มาเพื่อหวังเอาเยี่ยมเข้าพ่อ ไม่ได้มาเพื่อให้ใครได้สรรเสริญและเยินยอ แต่มาเพื่อขอสานต่องานพ่อท่าน ถึงวันนี้พ่อสอนเพชรท่านไม่อยู่ ฝากอุ้มชูศรสุพรรณต่อด้วยครับท่าน และนี่คือการร้อยเรียง บทเพลงดังทั้งตำนาน ผ่านวงดนตรีของท่าน ศรสุพรรณโชว์ เป็นลูกสาว ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ ศรสุพรรณโชว์ครับผม
ถ่ายทอดน้ำเสียงโดยศิลปินสาวน้องใหม่ในทีมงานของศรสุพรรณโชว์ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกับบรรดามิตรรักนักเลงด้วยก็แล้วกันนะครับ ปรบมือดังๆต้อนรับกับศิลปินสาวน้องใหม่ในทีมงานครับ
ตะวันก็หลบห่วงจม กลางดงผักของสอง หัวควายลูกอ่อนถูกต้นถูกตา อ่อนยังนา เห็นดำตะคงตะคง ลูกกองยำคำ ดัง ควันไฟที่ลอยเป็นกลุ่มนั่นแหละเขา กองไฟ ลอย ที่น้ำหน้าชายตะ รักอ้อย ลอยมาจากทาง ไอ้หนุ่มบ้านไหนนะแค่ใจ มานั่ง ร้องเพลงอวดมาอวด ทำไมต้อง แก้ ลอยชอยแก้มแบบแก้ม กันแท้ รักแกไม่หยุดนิ่ง อยากให้สายลม ลม คนจริงๆลมเอ้ยคำนี้เขา บอกใครไม่ ขอบคุณรางวัลจากแม่แม่น้องไรอัลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ลมลอยชอยกันแบบแก้มรัก รักแกไม่หยุดนิ่ง อยากให้สายลม ลมสู่คนจริงๆลมเอ้ยคำนี้เขา แต่ใครมาทิ้ง สักคนสิลุง
ไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปครับนี่คือทายาทของหนุ่มนาเสียงเด็ดสอนเพชรสอนสุพรรณปรบมือดังๆอีกสักครั้งให้กับหนุ่มหนิงสอนสุพรรณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่มากๆค่ะ
นี่คือบุตรสาวสุดที่รักนะครับของทางด้านพ่อสอนเพชรสอนสุพรรณนะครับ
เดี๋ยวสี่ทุ่มเต้นเมลอนให้ดู
สี่ทุ่มเดี๋ยวเต้นเมลอนให้ดูด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับศิลปินสาวนะครับเป็นศิลปินสาวน้องใหม่ในทีมงานของสอนสุพรรณโชว์นะครับ
ลูกสาวก็ร้องไปแล้วเมื่อไหร่ลูกชายก็จะออกมาร้องนะ
ขออนุญาตนำเสนอและรับใช้กับงานเพลงของหนุ่มนาเสียงเด็ดสอนเพชรสอนสุพรรณสักหนึ่งผลงานเพลงครับนี่คืออีกหนึ่งงานเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับพ่อสอนเพชรสอนสุพรรณ กับงานเพลงเพลงนี้เสียน้ำตาที่คาเฟ่
เข้าเมืองเสียงดวง เดียว งานแรกรายได้ที่ใจสอบหา ไม่ต้อง เรียนมา ก็ต้องรีบหา รอท่า ไม่ไหว เช่า ห้องโซ่ เพื่อมัน รายการจะเก็บเงินพันสักได้ ต้องใช้เวลา หลาย
โบกมือบ๊ายบายไม่ได้ฮะอายุเยอะแล้ว
รู้ ทางหัวเพียงแค่ จักรยาน พ่อปัน ไหวไหมแม่ไหวไหม
แม่ขยโยกรอตอนนี้
น้อง
แม่รับติ๊บด้วย
เพียงคำหาทองไว้ ใจฟัง การความมุ่งมั่นจากแม่นั้น ยังมีมากพอ ลูกแม่ยังสู้ไหว แม่ ใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอ ให้ยอม ส่ง
ดูลักษณะเหมือนแม่แม่จะได้ยอดเยอะกว่านักร้องนะตอนนี้
แม่น่าสงสารแม่แก่แล้ว
พอแม่แก่แล้ว
สวัสดีแม่ด้วยนะคะ
ขอบพระคุณด้วยนะครับขอบคุณแม่ๆด้วย
เพียงคำห้ามท้อไม่เตือนใจฝันสายเพื่อความมุ่งมั่นจะไปไหน
เฮ้ยเฮ้ย
มา มา ออกแม่บทเดียว
โอ้โห
ลูกแม่อย่าโซ่ แม่บทเดียวค่ะแม่มันไกลใจร้ายต่อ มาเอาเช็คกันแม่ ลูกขอคืนค่ะพี่วนาคืนค่ะเช็คแล้ว ขอบคุณค่ะ
รุ่นนี้ไม่ต้องเช็คใช้ปัดเอาก็ใช้ได้แล้ว
ชายผ้าถุงนี่แหละเช็ดเอี่ยมดีนะ อ่ะแม่รับรางวัลมาค่อยๆเดินค่ะแม่ค่อยๆเดิน
ไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปปรบมือดังๆสักครั้งเป็นกำลังแรงใจให้กับนักร้องสาวและคุณแม่
แม่อย่าเซ ขออนุญาตให้คุณแม่รับรางวัลโอ้โหแม่แม่จะสั่นทำไมคะ
ขยโยกด้วย มีขยโยกด้วย
คุณ แม่อายุเยอะแล้วค่ะ
อายุเท่าไหร่ฮะ
ปีนี้กับแปดสิบ
โอ้โห
เตรียมถุงมาใส่
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนแม่พร้อมกว่าวันนี้
แม่เตรียมยอดเท่าไหร่เนี่ยวันนี้ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่เนี่ย
เปิดไมค์ก่อน
วันนี้มาร้องเพลง กับคุณแม่
อย่าลูก ทำไมเขาขำแม่กันล่ะลูก
อะ ทำไมขำสิแปลก
มาคราวนี้นึกว่าเขาจะสงสารแม่
ทำไมอ่ะ
เขาขำแม่กันนะลูกเอ้ย
ไอ้ขำยังไม่เท่าไหร่หรอกเขาไม่คิดว่าจะออกแนวนี้ซะแล้วไง
จริงๆเขาก็สงสารแม่อยู่เพราะแม่แก่แล้ว
จ้า บอกตรงๆนะลูกนะ
ทำไมคะ
ยิ่งมาเจอไรอันบ่อยๆอย่างเงี้ยลูก
ทำไมอ่ะ
แม่กดดันชิบหาย
เรื่องของเรื่องเตรียมชุดไม่ทัน
ไม่รู้จะเอาอะไรมาเล่นให้เขาดู
เนี่ยคิดหนักทุกงานอะ
เยอะแยะไปหมด
นี่เขาเตรียมพ็อปเยอะมากนะแม่เนี่ยเตรียมของตัวเองไม่พอเตรียมให้ลูก กางเกงไม่ดูไซส์ลูกเลย
โอ้ยหนู
ไอ้ไอ้แม่แม่แม่รับ
แม่รับรางวัลก่อน
รับรางวัลก่อน
เออ
อะไรนะ
แม่ แม่บอกร้องสวยขยี้ใจแม่ฟังหน่อย แม่
แม่นั่งดี
นั่งนั่งดีๆเดี๋ยวหอยออก เดี๋ยวหอยออกนั่งดีๆ
หอยน่ะไม่เท่าไหร่ละคนนะแข็งแม่ดกมากเลยตอนเนี้ย
นั่งดีๆเดี๋ยวหอยออก
มันก็มันก็คล้ายๆนี่มันดึงขนแม่ทำไม
หอย
แม่บอกมันลก
เอามันลกมันลก
แม่บอกมันลกเออขอบคุณแม่ค่ะ
สวยขยี้ใจนะลูก
สวยขยี้ใจ
แหมแม่เป็นผู้หญิงจะร้องเพลงผู้ชายได้ยังไงอ่ะ
แม่ร้องได้ไหมล่ะ
แม่แม่น้องไรอันเนี่ยเขาชอบเพลงสนุก
หรอ
โอ้ยเขาชอบเต้นเขาเต้นเก่งทุกคนเลยนะแม่นะ
จริงหรือเปล่าลูก
จริงแม่จัดเพลงมันๆให้แม่เขาเต้นหน่อยได้ไหม
ก่อนจะจับเพลงมันมัน
ฮะ
แม่พูดอะไรหน่อยได้ไหมลูก
พูดไว้เลย
ว่า
เราออกช้าไปไหม
ทำ
ทำไมอ่ะ
ยอดไม่ถึงเหรอแม่
อีตัวแรกเราไปแดกหมดแล้ว
<laughs>
ทำไงได้เขาเขา
เขาออกก่อนนะ
แล้วก็บอกว่า
เขารู้งานเขารู้งาน
แล้วบอกว่านักร้องรับเชิญกูก็ว่าใครวะ
เออ งงแล้วสิ
เขารู้งานเออแม่อย่าไปว่าเขาช่วงนี้เขาช็อตเขาร้อนเขา
อ๋อ
ลาวกินไปเยอะ
โอ้ถ้าตอนมันช็อตนะกูก็ไม่เตรียม ถึงขนาดกูต้องทำขนมจีบขายเลยนะลูก
แม่เขาก็อุดหนุนอยู่ขนมจีบอ่ะ แม่จัดเพลงสนุกสนุกให้แม่เขาเต้นหน่อยได้ไหมร้องไหวปะเนี่ย
เขาชอบเต้นใช่ไหมลูก
โอ้โหแดนกระจายเลยแม่แม่น้องไรอันเนี่ย
แม่เก็บตังค์มาลูก
มันไม่เต็มถุงใช่ไหมแม่
ยังไงก็ช่วยแม่ก็ได้นะ
อ่าฮะ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวหนูช่วย
ครับ
เอาเพลงอะไรเพลงอะไร
เอาเลยอาจารย์ขึ้นเพลงอะไรมา
อ่ะ จัดเพลงให้แม่หนึ่งเพลงค่ะ ไหวไหมแม่ไหวไหม เพลงยุคของแม่เลยเพลงเนี้ย
แม่เอาจริงเหรอแม่
จัดไป
โอ้โห เต้นดีซะด้วย
แต่แรกเหมือนจะไม่ไหวนะ คุณแม่คะอย่ายอมแพ้นะคุณแม่ มาแล้ว
ตอนสาวสาวผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าตอนย้อนไป อายุแก่ได้ไว้จ้าพอดี
เรียงตายละ
โอ้โห
เรียงลายมา
ไม่แรงดีวะ
ตามต้องมาทำอย่างไร ให้ได้โตพี่ก็ออกมาที่เรา
ชีวิตที่แรงหนักหนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงย้อนนำ จะเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี
ทุกคืนต้องไม่ไหล อันนี้จะทำเพลงด้วยจังหวะนี้ ยังใจใจเอวก็มีแต่ใจที่ความเพียรเพื่อเก็บสตังค์แม่ยั่วหน่อย โอ้
โอ้โห
โอ้ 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 โอ้โอ้
นี่ลูก
โอ้
ลูก
ฮะ
หนูเป็นส้นตีนอะไรลูก
มันเป็นลูกคอ
ร้องดีๆแม่เก่งลูกเพชรไม่ขนาดลูก
โอ้โอ้ โอ้โอ้ลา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  ไป เฮ้ย ตอนเดินเหมือนจะไม่ไหวนะแต่เต้นนี่โอ้โหจัดเต็มเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ้าอะ
ให้ลูกคอยนำพัดวีเอาใจ
ไม่อาที่มันต้องใช้ลายโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาแบบแม่โอ้โหจากใจอาหารจะลูกก็ไปพี่นอนสุพรรณโชว์ แม่อ้อยจ๋าแม่อ้อยจะยอมแพ้ไม่ได้นะคะคุณแม่
ทำไมแม่หอบจังลูกวันนี้
สวัสดีแม่อาพ่อตายแล้วก็แม่ปาแล้วก็ป้าโหด้วยนะคะ เต้นไปไม่เอาชอบยั่วยั่วบนบน
ดูเขามองแปลกๆยังไงไม่รู้เนี่ย
เร็ว อาการเป็นไงแม่ ไหวไหม ยังเหลือสวยขยี้ใจเขาแม่เขาอยู่นะ
ขอเสียงหน่อยแล้ว
สงสารแม่อายุเยอะแล้วค่ะเต้นไม่ค่อยไหว โอ้โหงอมเลย
นี่ขนาดเต้นไม่ไหวนะนะเอาสักขโยกเลย
ไม่ไม่ไหวค่ะเต้นไม่ค่อยไหว
ขอบคุณมากได้ยินเสียงแม่หอบไหมลูก
คิดว่างูมาฟู่ฟู่
ขออนุญาต
น้ำลายเยิ้มเลย
เฮ้ย ร้อนก็ร้อน
เดี๋ยว
นี่ถ้าไม่รักกันจริงนะไม่รักแม่ไรอันจริงไม่รักแม่แม่ที่มาวันนี้นะ
ทำไมคะ
ไม่รักน้องนะ
อ่าฮะ
ผมไม่กล้าไปยืมชุดคนข้างบ้านมาแล้ว
โอ้โห
แม่ยืมยืมใครมานะยืมจริงเหรอเนี่ย
ยืมจริงๆ
โอ้โห
ผมไม่มีแล้วครับแบบนี้
นึกว่าซื้อมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ขอบคุณมากๆอันนี้มาดูไรอันใช่ไหมลูก
จ้ะ
มาดูไรอันใช่ไหม
น้องอายน้องเขิน
น้องจ๋าน้องจ๋ารู้จักไรอันไหมลูก รู้จักอ๋อรู้จักไรอันร้องเพลงอะไร
เขินน้องเขิน
เฮ้ยทำไมเขาขำกูมากกว่าแม่อีกวะเนี่ย
น้องก็เขินอยู่
อ่ะ ถือว่าเป็นสีสันแล้วกันนะครับแต่บอกตรงๆเลยพูดจากใจจริงเลย
ค่ะ ว่า
ถ้าเกิดคราวหน้ามัน drop ลงกว่านี้ก็อย่าว่ากันนะครับผม ไม่มีอะไรจะเล่นแล้วเยอะไปหมด พาแบบแบบรั่วๆกันทั้งวงอะรวมทั้งนี้ด้วย
ครับ
ไม่ปกติแม่บอกก็ไม่เคยเห็นวงนี้สมประกอบสักทีนะ ไม่เลยก็รั่วกันตลอด
ถือว่าเป็นคำชมกันแล้วกัน
ฮะ
อ่า
อ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเรามาสนุกกัน
เข้าสู่บรรยากาศของความสนุกสนานกับพวกเราศรสุพรรณทองกันจ้า
ไปแม่ไป
เรียนเชิญทุกท่านร่วมสนุกได้เลยนะครับผมให้กับ
จ้า อีหนูอย่าตดนะลูกนะ ทำไมมันหลุดตดกางเกงหลุดแล้ว
กางเกงมันหลวม
วันนี้ถือว่ามากันแน่นวัดเลยครับผม
ขอบคุณครับ
ขอเสียงหน่อยนะ
วันนี้ขอบคุณแม่ๆทุกท่านครับแล้วก็ขอบคุณแม่ยุ้ยด้วย พี่น้องจ๋า แม่ๆที่น่ารักทุกท่านครับในโอกาสต่อจากนี้ไปขออนุญาตเรียนเชิญแม่ๆทุกท่าน
ขออนุญาตถอดสูทออก ร้อน
เพียงละเมอละขาดคนไกล รักก็อยากจิตใจเมื่อกับไฟก็เจ็บใจรี กลับทีนี้มาฉันนี้รักคน ลาลา ลา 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 สวัสดีพ่อตายสวัสดีพ่ออาสวัสดีแม่ปาสวัสดีพ่อโสด้วย ดูสเต็ปลีลาในการรำที่ถูกต้องจากลูกพรสอนสุพรรณ
เป็นเป็นบุญตาหรือวาสนานักก็ไม่รู้ได้มาพบแม่โทษดูตอนอยู่ในพงพนา เคยใส่นางไม้และไม่ใช่เทพธิดา น้องเป็นน้องเป็นสาวป่าแต่สวยมาจากในกรุง ป่า แต่ก็ไม่พลาด ผมก็ไม่ได้ เราในดวงทั้งสิ้นทุกอยากจะควงน้องเข้าในกรุง คุณอาคุณลุงเห็นแล้วจะต้องบอกมือน้ำลายข้าวนั้นว่าพอเดินและถูกกันเลือใจไอ้เป็นเสือเฮ้ยข้าคงง่ายเราก็ได้ฟังแล้วที่ให้ใจหายเราไม่กลัวตายแต่ก็ไม่กล้าตายตัวน้องนางต้องอยู่ตามตามระยะนี้มาพบของดีพี่อยากไปทดลอง เป็นเสือมันจระเข้ปากร้องถูกไฟแต่ต้องเขาจะบอกด้วยมือยาว เป็นเป็นได้จะไม่ต้องหา อันนี้อะไรสุดตา ของบ้านก็ยังว่างเกิดมาเป็นน้องจ้าอย่าตามรับนางยังมาก่อนโลลงลง เอพินา คนมาบ้านที่บ้านลอนนั่งรถเรือมาหลายตอนไม่รักหรอกที่จะมาทำไม ไรหากันก็ไม่ฟัง รักนางจนหมดใจ ทำโซ่มาละที่มันเราที่ไปก็ได้เพราะใจรักนา ไม่จะได้เพราะใจรักนา
มองแล้วเธอมันสนุกไม่เคยจะถูกในหัวใจชอบแต่งตัวเสื้อผ้าใหม่ๆแต่ก็ใส่เข้าตาทำทุกอย่างให้เธอได้ยิ้มแต่ทุกอย่างให้เธอยิ้มเล่นกันจนชินเลยเป็นคนดีตามันก็เลยเป็นข่าวจนบอกให้ชายาให้เราก็มีหน้าตาเป็นหน้าอาวุธทางกายใครก็มองสาวๆคนนั้น
เอาอาหารมาส่งอาหารแต่ว่าในหัวใจยังไงก็เจอคนเดียว อยากจะให้เธอหลงอยากจะหลงอยากจะชังจะได้แต่เป็นสักพังแต่ผู้กันสามทีความเป็นในของฉันก็ตีไม่กันจะได้แต่ทุกวันและเธอรักคนดี เธอมาเป็นแม่ ใจเลยโอ้แม่คนเลย ไกล สะกดมนต์รักเธอมาโดนใจและเธอจะรับได้ไหม ใจเลยโอ้แม่คนเลย เป็นที่จากป่าเทวดาฟ้าฟ้าให้เธอเป็นคนของฉัน เธอเป็นแม่ ใจเลยโอ้แม่คนเลยไม่เคยไปใครถูกสะกดมนต์รักเธอมาโดนใจ